This is Rajadamnern.
Introducing our referee on stage, Mister Rapin Soblik. And now, ladies and gentlemen, introducing first, fighting out of the red corner, twenty years of age. She stands one hundred seventy centimeters tall and weighing one hundred seventeen point nine pounds. She holds a record of one hundred fifty-one wins and twenty losses. She is a three times I F M A World Championship gold medalist and W A K O Kickboxing European Cup gold medalist and five times Amateur Boxing World Championship gold medalist, representing Turkey. Let's hear it for Sevgi Winam Muay Thai. And her opponent fighting out of the blue corner, thirty-one years of age. She stands one hundred sixty-three centimeters tall and weighing one hundred eighteen pounds. She holds a record of twenty-three wins, three losses, and three draws. She is a former W M C World Champion and former Muay Thai Female Muay World Champion, representing Spain. Let's hear it for Paloma Phuket Fight Club.
มาตื่นเต้นเร้าใจกับคู่ปิดท้ายรายการกับมวยหญิงครับ female group A ในรุ่นแบนตัมเวทครับนี่คือการโคจรมาเจอกันของจ่าฝูงครับคะแนนเท่ากันลำดับเท่ากันครับฝ่ายแดงครับเซฟสกี้วินั Muay Thai จากตุรกีครับมีสามคะแนนขณะที่น้ำเงินครับพาโลมาภูเก็ตไฟท์คลับมีสามคะแนนเช่นเดียวกันจากสเปนครับ
อืมเอาครับน่าสนใจครับ ไทยชนะทะยานขึ้นจ่าฝูงทันทีครับอุจังหวะต่อยหมัดน่ากลัวครับเซฟสกี้เตะซ้ายครับกดลงมา มวยหญิงนี่จะชกสองนาทีพักสองนาทีนะครับ
แน่นอนแล้วครับตามพระราชบัญญัติกีฬามวยครับเขียนไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับแต่เราก็ยังคงยึดกันตลอดมาครับเป็นมาตรฐานของ Muay Thai ทุกวันนี้ครับ เซฟกี้ตั้งรับแข้งซ้ายยาวๆมีดักถีบครับพาโลมาสไตล์ของเธอคือเดินชนครับ อะไรก็หยุดเธอไม่ได้เดี๋ยวดูครับหมัดของเซฟกี้จะหยุดการเดินบุกเดินลุยเดินชนของพาโลมาได้หรือไม่ครับ
ขยับเดินครับเดินเข้าหาครับเอาต่อยซ้ายครับดักไว้ก่อนครับ ซ้ายครับเซฟสกี้ โอ้ ต่อยซ้ายต่อยซ้ายครับซ้ายทั้งแถบครับบิดบิดหาเหลี่ยมสุดท้ายครับล้มลงไปอยู่ข้างล่างครับพาโลมา
อืม แม่ดูครับเปิดเกมมาถึงตรงนี้นาทีเศษๆอึดอัดแล้วครับพาโลมาครับ ด้วยสรีระรูปร่างแล้วก็ความรวดเร็วครับเซฟกี้นี่ดูครับสายยาวๆไม่ให้ถึงตัวครับ ชกแบบตีหัวเข้าบ้านครับพาโลมานี่เขาสไตล์บูดุดันเบียดถึงตัวครับถ้าถึงตัวไม่ได้เหนื่อยครับแชมป์
อืมเอาครับถึงตัวครับ ไปครับโอ้จะดูเซฟสกี้
เอาแล้ว
อ่าโอ้ล้มกันสามคนเลยครับบนเวที
โอ้โห นี่แหละครับพอเห็นในเดี๋ยวดูครับเพราะพาโลมานี่เป็นมวยที่แข็งแกร่งครับนอกนี่โดนเชฟกี้ดักเลือก ออกก่อนแบบนี้นะครับแต่ว่าต้องลุ้นให้จับในให้ได้ครับถ้าใคร
ต้องถึงตัวให้ไวครับโอ้โหแต่กว่าจะถึงตัวครับหมัด
อืม
ของเซฟสกี้น่ากลัวครับดันล้มลงไปอีกครับ
ถึงตัวแล้วจังหวะปล้ำในเสียบเข่าไม่มีครับเหลือบมองทีมงานเลยครับทางด้านของพาโลมาครับ อึดอัดครับเพราะว่าแผนของเขาคือจับในแต่ว่าจับไม่ได้ครับมาซ้ายศอกซ้ายแข้งซ้ายเซฟกี้นี่แม่ผ่านตลอดเลยครับ
อืมเดินครับยังสู้อยู่ครับพาโลมาหมดยกครับ โอ้เป็นยกที่ต้องบอกว่ายังหาตัวไม่เจอของทางด้านพาโลมาครับไล่ยังไงก็ไม่จนครับทางด้านเซฟสกี้
ไม่บ่อยครั้งเลยครับที่นักชกสาวจากสเปนรายนี้ครับพาโลมา จะอึดอัดกดดันแบบนี้ตั้งแต่ยกแรกครับ
เอาละครับกลับมาติดตามครับยังอยู่ในทัวร์นาเมนต์ครับแต่เราเปลี่ยนบรรยากาศมาดูมวยหญิงกันบ้างครับ กรุ๊ป เอ ครับ รุ่นแบนตัมเวทครับนี่คือทัวร์นาเมนต์หญิงหนึ่งเดียวของเราครับที่ ชิงชัยเงินสำหรับผู้ชนะครับสามล้านบาทเท่ากับมวยชายเลยครับ คู่นี้เป็นต่างชาติเจอต่างชาติครับเซฟสกี้ครับจากตุรกีครับเจอกับพาโลมาครับจากสเปน
คะแนนออกมาแล้วครับเซฟสกี้ตามสายตาเลยครับอาวุธยาวๆของเธอนี่สร้างความกดดันและเข้าตากรรมการครับชนะไปสิบต่อเก้าทั้งสามเสียงครับ ความอึดอัดความกดดันความกังวลใจทั้งหมดทั้งมวลครับอยู่ทางด้านของพาโลมาครับต้องทำอะไรสักอย่างแล้วครับแชมป์ท่านเดินทื่อๆแบบนี้เหนื่อยครับ
อืมดูครับจังหวะถอยก็จริงครับแต่ก็มีอาวุธออกมาตั้งต้องบอกว่าคอยสกัดการเดินของพาโลมาได้ครับโอ้โหแล้วนี่ครับยังเข้าไม่ถึงตัวครับพาโลมา
ดู เป็นว่าเข้ามาจากมวยสากลสมัครเล่นด้วยแล้วครับจังหวะสเต็ปเท้าการต่อยหมัดของเขาดูครับ ดูเนียนตาครับนี่ครับ ยักษ์เงี้ยงปลาดุกเข้ามาโอ้
โอ แตกครับ
ยยักษ์เงี้ยงปลาดุกเลือดทะลักทันทีเลยครับแม่
โอ้แตกเลยครับโอ้แล้วยังไงครับ
เอาเอาโดนบวกโดนบวกเอาดู
โอ้แล้วเธอ
บ้าเลือดหรือเปล่า
บวกเมา บ้าเลือดหรือเปล่าและอีกคนนึงจะเมาหรือเปล่าครับ
โอ้ยกรรมการละพินครับ
เอาครับ
ทนดูไม่ได้ครับบาดแผลมันไม่น่าหวาดเสียว
โอ้อย่างที่เห็นเลยครับว่าบาดแผลน่าจะใหญ่ครับ
โอ้โห เดี๋ยวดูครับ บาดแผลตรงไหน
นี่ครับ
โอ้โหเลือดไหลไปทางกรรมการบอกไม่เป็นไรต่อยได้ต่อต่อยไป
โอ้ใจแข็งเหลือเกินครับ พี่หมอวันนี้ครับสับศอกอีกทีครับ
โอ้ศอก
โอ้ นะครับอ่าครับแต่พูดกันตามตรงว่าถ้านักมวยยังส่งสัญญาณสู้แล้วก็บาดแผลไม่ได้อันตรายมากเกินไปก็อนุญาตให้ชกต่อเลยครับโอ้โหศอกกลับ
โอ้ มาหมดเลยครับเซฟสกี้โอ้โหเหลือเชื่อครับ ชก Muay Thai ไม่กี่ครั้งครับแต่ดูการเรียนรู้ของเธอครับว่า ฟอร์มแบบนี้นี่ต้องบอกว่าขึ้นแท่นเป็นตัวเต็งได้เลยครับแชมป์
นี่ครับจังหวะหันหลังนี่กรรมการเตือนว่าออกอาวุธไม่ได้ครับ เตะซ้ายครับยัดไปต่อยหมัดครับ
นี
ตีครั่บโอ้
แม่กรรมการรพินครับจังหวะจับตีได้ทำให้พาโลมาอึดอัดแล้วครับแบบนี้พอจับได้ตีไม่ได้ครับโดนแยกก่อนเอาพยายามเดินกัดฟันแล้วครับเลือดไหลก็ไหลไปครับพาโลมาบอกไม่สนแม่เซฟกี้มีท้าทาย
โอ
เดี๋ยว้ดูครับแม่
ย
ที่ผ่านมายังไม่เห็นเซฟกี้โดนครับเห็นพาโลมาโดนอยู่ข้างเดียวโดนยังทนได้เซฟกี้ถ้าโดนทนได้หรือเปล่าต้องดูครับ
โอ้โหแต่ตอนนี้นี่หมดครับหมดยกครับโอ้โหเลือด้
โอ ชกสนุกอยู่ข้างเดียวเลยครับเซฟกี้
ท่วมหน้าครับเลือดท่วมหน้าครับ ทีมงานก็พยายามที่จะหยุดเลือดพักเลือดก่อนครับ ส่วนนาน่าเซฟกี้นี่หน้าแดงนี่ไม่ใช่เขินครับเป็นเลือดของพาโลมาครับ
ยกที่สามกับสองนาทีสุดท้ายแล้วครับ เราจะได้รู้แล้วครับว่าใครจะทะยานขึ้นเป็นจ่าฝูงในกรุ๊ปเอครับรุ่นแบนตัมเวท มวยหญิงครับเป็นหญิงเดียวในทัวร์นาเมนต์ RWS Rajadamnern World Series ทัวร์นาเมนต์ สองพันยี่สิบสาม ครับแชมป์
อืมแล้วก็เป็นรุ่นที่ต้องบอกว่ายังเดาไม่ออกมองไม่ถูกว่าใครครับที่จะขึ้นไปคว้าแชมป์ครับเพราะว่าโอ้โหสาย A เนี่ยเราก็เห็นแล้วครับมวยดีๆชาวต่างชาติให้เห็นครับ กรุ๊ป B ก็มีนักชกชาวไทยที่มากฝีมือเช่นเดียวกันครับ
มาดูครับสองนาทีสุดท้ายของคู่นี้ครับ คู่แรกกรุ๊ปเอแบนตัมเวทครับคะแนนสิบต่อเก้าครับเซฟสกี้คะแนนรวมตอนนี้ครับยี่สิบต่อสิบแปด สามเสียงครับแชมป์
อืมคะแนนห่างกันสองแต้มครับ ก็กรรมการพยายามเตือนครับว่าเซฟสกี้จะหันหลังไม่ได้ครับ ซ้ายครับบวกคืนมาครับ เซฟสกี้ไม่ปะทะด้วยครับ ส่วนพาโลมาครับหวังนับเป็นอย่างน้อยหนึ่งนับครับเพื่อที่จะตีเสมอให้ได้ครับ โอ้แต่เลือดครับเลือดออกมาอีกแล้วครับบังติ๊ก
ก็นี่แหละครับพอมีเลือดมันทำให้เกมการชกมันอึดอัดเข้าไปอีกครับ ก่อนแตกนี่ก็อึดอัดอยู่แล้วครับทางด้านของพาโลมาครับเซฟกี้นี่ดูครับแม่เธอมาในบทบาทของนางเอกเลยครับยกนี้ครับ ตีกันเชียงวนเลือกออกเลยครับดูครับ แม่นอกจากหน้าตาที่สะสวยของเธอแล้วครับอาวุธ Muay Thai ของเธอก็สวยงามครับเอ้าพาโลมาพยายามจะเจาะยางหวานตะปูระบายครับได้ไม่ได้ครับแชมป์นาทีสุดท้าย
อืมตอนนี้นี่มีอะไรก็ต้องขนมาก็ต้องเอามาใช้แหละครับ ซ้ายขวาเจอพับในครับดึงหลบไว้ก่อนครับเซฟสกี้ดึงหลบอีกทีครับ โอ้พาโลมาคือเอาง่ายๆคือยังแกยังไม่ถึงตัวเลยครับ
ด้วยรูปร่างที่สั้นกว่าครับแล้วก็ความเร็วของเซฟสกี้ครับ เร็วอย่างเดียวไม่พอใช้ความยาวได้ดีด้วยครับแข้งซ้ายยาวๆหมัดดีๆครับศอกคมๆมาหมดเลยครับ
อืม คือตั้งรับก็จริงครับแต่เป็นการตั้งรับแล้วก็มีการออกโต้ คอยโต้คอยเถียงอยู่ตลอดครับ
เนี่ยครับ movement เธอนี่ดูสวยงามแล้วก็เนียนตาครับ เป็นนักมวยหญิงที่มีสเต็ปสวยงามมากครับการออกแข้งซ้ายดูครับ แม่แข้งขวาก็เนียนซ้ายก็ดีครับสรุปแล้วต้องกลับไปถามแม่เธอแล้วครับว่าเธอถนัดข้างซ้ายหรือข้างขวาครับแชมป์
อือหือเอาแล้วครับบังติ๊บเดือดร้อนแล้วครับถามถึงแม่ซะแล้วครับ โอ้
ออกแข้งซ้ายแข้งขวาเนียนมากไม่รู้ว่าถนัดข้างไหนครับว่าหมดยกสุดท้าย
โอ้โห นี่ครับเบบี้ซาตูครับขึ้นมาต้องบอกว่าแสดงความยินดีด้วยครับเห็นเลือดครับ
โอ้ดูหัวใจแกร่งจริงๆครับสาวจากสเปนครับดูครับเละละเลงเลือดครับ
โอ้
โอ้โหเธอไม่ยอมเลยครับ ดูไฮไลท์ภาพรวมครับสามยกที่ผ่านมาครับ เกมก็เป็นทางด้านของพาโลมาแล้วครับที่เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าไปครับจะใช้ความแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ด้วยรูปร่างสรีระที่ได้เปรียบและความเร็วของเซฟสกี้ครับดักเตะดักต่อยมีฟันศอกเก็บกินไปเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ที่ต้องบอกว่าคุมเกมไว้ได้หมดครับ
จังหวะบวกศอกครับ ต่อยซ้ายครับถึงก่อนครับเซฟกี้
Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai actions, we go to the judges' scorecard. All three judges scored this bout thirty to twenty-seven. We have a winner by way of unanimous decision. Red corner, Champion winner, Muay Thai.